โอเค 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 เช็ค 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 ปึ้ม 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 เช็ค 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 ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค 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 โอเค สลับบัญชี โอเค เช็ค เช็ค โอเค นะครับ เปิดซีรีส์เอาชีวิตรอดนะฮะ เปิดซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับ ฮึบ ฮึบ อุ้ย มาดิวะ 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 อุ้ย อุ้ย อี อี อ่ะ โอเค เฮ้ย เรา select ได้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เราไปกดดูหนังสือชิบหาย เอ้ย เราสามารถนำเบรี 1,000 เบรีนะครับ มาแลกเป็นเพชร เป็นทอง เป็นแร่ได้ว่ะ แต่ว่า เฮ้ย ผมไม่มีเบรี เบรีผมไม่มี มาดิวะ มาดิวะ มาดิ มาดิ เอ้ย เอ้ย มา มา มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ มีแต่หมัดก็ซัดคุณร่วงได้แล้วกัน นี่เนี่ย ขวาตรง ขวาตรง <laughs> เมื่อไหร่จะแตกวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ขี้มูกไม่เอา ไปแล้วจ้ะ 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 ไปแล้วจ้า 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 ขอโทษจ้า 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 ไปแล้วจ้า โอ้ย โอ้ย นะครับ ไอ้เจ้าตัวขี้มูกไม่รู้ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ผมมีเบรีอยู่ โอ้โห โคตรน้อยเลยนะครับ ผมเอาไปแลกเบรีได้ปะ เราจะแลกเหรียญเบรียังไงเอ่ย โอ้ย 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 ชิบหาย ฮึบ ฮึบ โอเค ต้องออกทะเลแล้วว่ะ ต้องออกทะเลแล้วว่ะ โห ปกมันขี้